สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำขนมทองนพคุณกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วทองหรือถั่วเหลืองนะคะ เราก็นำเอาถั่วเนี่ยไปคั่วค่ะ คั่วแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็นำไปร่อนนะคะ ท่านที่สนใจการทำถั่ว ถั่วทองนะคะ คั่วนะคะ คั่วให้สุกแล้วก็นำไปร่อน ไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำไปร่อนนะคะ ร่อนสักสองครั้งนะคะ ให้ละเอียดนะคะ หอมนะคะ หอมค่ะ ถั่วนี้ก็มีโปรตีนเยอะนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เวลากินแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ ท่านที่สนใจการทำถั่วแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปดูดูได้ในครัวนิชานันท์นะคะ ถั่วนี้ร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวทำให้หมดเลยค่ะ ร้อยกรัม ร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาถั่วเนี่ยนวดกับน้ำ อันนี้เป็นน้ำตาลกะทิและก็ไข่นะคะ ผสมกันนะคะ เคี่ยว เคี่ยวผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าใครสนใจการเคี่ยวน้ำตาลกะทินะคะ แล้วก็ไข่ก็เข้าไปดูได้เหมือนกันนะในครัวนิชานันท์นะคะ ใช้แป้งนี่สอง ใช้ถั่วนี่สองส่วนนะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งส่วนนะคะ อันนี้ถ้าร้อยกรัม อันนี้ก็เท่ากับห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้พายนี่แหละค่ะ ทำแป้งกับทำถั่วนี่นะคะ ถั่วทองนี่นะคะ กับน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราต้องมีความเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าแห้งมากเดี๋ยวจะ เอ่อ จะ จะ จะไปพิมพ์แล้วไม่ดีนะคะ เอาพอหมาดๆนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งเร็วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไม่พอเราก็ค่อยเติมนะคะ อันนี้เราต้องดูถั่วของเราด้วยนะคะ ว่าถั่วกับน้ำตาลพอกันไหม แต่ว่าอัตราส่วนก็ประมาณนี้นะคะ นะคะ หมายความว่าถ้าถั่วร้อยกรัมก็น้ำตาลที่เคี่ยวแล้วนี่นะคะ ก็ร้อยกรัมค่ะ เอ้ย ก็ห้าสิบกรัมนะคะ สองส่วนนะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งส่วนนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูด้วยค่ะ ดูสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ไม่ค่อยคงที่นะคะ เวลาทำไปต้องสังเกตค่ะนะคะ แต่ก็อยู่ในประมาณนี้ก็อร่อยค่ะนะคะ ถั่วนี้นะคะเขาจะแห้งเร็วนะคะ เพราะนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ ไม่ต้องนั่งนวดหลายครั้งนะคะ หอมนะคะ หอมถั่วนะคะ แล้วก็หอม หอมกะทิ หอมน้ำตาลนะคะ เราต้องให้เนียนหน่อยนะคะ ต้องให้เนียนนิดนึง ขนมทองนพคุณนี้นะคะ หากินยากนะคะ เราอยากกินเราต้องทำเองค่ะ ในท้องตลาดไม่ค่อยมีขายนะคะ เป็นขนมไทยโบราณนะคะ ทำ ทำเองกินเองนะคะ มันจะอร่อยใหม่ๆนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ถั่วแล้วก็คั่วใหม่ๆนะคะ ไม่ค้างคืนนะคะ ขนมไทยเนี่ยถ้าค้างคืนแล้วก็ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ารสชาติก็จะเปลี่ยนไปค่ะ สู้เราทำใหม่ๆไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำให้เขาเป็นก้อนค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือนวดค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ ขยำให้เขาเนียนนะคะ แต่ถ้าอยากได้นวลเราก็ใช้ถั่วนี่แหละค่ะมาทำนวลค่ะ นิดหน่อยนะคะ เราก็ปั้นค่ะ เราจะปั้นชิ้นละหนึ่งคำนะคะ ดูนะคะ ชิ้นละหนึ่งคำ ประมาณนี้นะคะ เราทำเป็นลูกไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสักสองสามอันนะคะ ประมาณนี้ละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้พิมพ์นะคะ พิมพ์สำหรับอัดลงไปนะคะ เราจะใช้เป็นดอกไม้ก่อนนะคะ อัดขนมลงไปค่ะ เวลาเราเราขยำแล้วนะคะ ถั่วเนี่ยเขาจะแห้งง่ายนะคะ เราต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ อร่อยนะคะ หอมค่ะ อัดไว้อย่างนี้นะคะ ค่ะ เราจะทำเป็นรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเราชอบใจนะคะ จะทำอันนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ เราก็จะเคาะเคาะค่ะ ให้ขนมออกมาค่ะ ค่ะ ขนมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาจัดเรียงค่ะ อันนี้ที่เราทำเป็นตัวอย่างไว้นะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะทำเป็นรูปอื่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะทำเป็นรูปดอกไม้นี่อันเดียวค่ะ เพื่อให้เหมือนเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองทำอีกสักอันนะคะ ค่ะ แล้วก็กดๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้เต็มๆนิดนึง หอมนะคะ จากนั้นเวลาเราอบ เรา เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปอบควันเทียนค่ะ อบควันเทียนให้หอมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ทำใหม่ๆอร่อยนะคะ หอมค่ะ ใช้พายเคาะๆหน่อย หลุดแล้วค่ะ ค่ะ ออกง่ายไม่ยากค่ะ ค่ะ หรือถ้าเราจะใช้ไม้ ไม้ ไม้กัดหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ นะคะ ไม้กัดหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ เวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดเรียงค่ะ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะพิมพ์ให้หมดนะคะ สำหรับการ การทำขนมทองนพคุณวันนี้นะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำให้เสร็จค่ะ ขนมทองนพคุณนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ของเราวันนี้นะคะ ขนมทองนพคุณนะคะ เราก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ทองนพคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ ทองนพคุณนะคะ สวยงามนะคะ หอมค่ะ หอม เนียนนุ่มหอมหวานมันนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ